สวัสดีครับผมธีรวัฒน์ครับ วันนี้มา อธิบายเรื่องของฟังก์ชันการทำงานของตัวกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ รุ่นที่เห็นอยู่นี้เป็นรุ่น TI 401 Pro นะครับซึ่งก็จะเป็นพี่น้องกับตัว TI 480 Pro นะครับ ก็เขาก็จะมีเขียนตัว รุ่นเอาไว้ด้านข้างนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ตัว อุปกรณ์โดยรอบนะครับแล้วก็ ชิ้นส่วนนะครับโดยรอบนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวเลนส์นะฮะตัวเลนส์ตัวนี้ไว้ปรับเรื่องของการโฟกัสนะฮะของภาพ นะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนของภาพที่เกิดขึ้นตัวเลนส์ตัวนี้จะปรับเฉพาะภาพความร้อนนะครับภาพจริงเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็จะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ ตัวภาพความร้อนนะครับส่วนด้านบนนะฮะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัว มีเรื่องของเลนส์นะฮะภาพจริง นะครับแล้วก็มีเรื่องของเลเซอร์ นะครับแล้วก็เรื่องของตัว LED ตัวนี้ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นไฟฉายนะครับกรณีที่เราไปวัดในพื้นที่ที่แสงน้อย นะครับก็จะมีผลเฉพาะ ภาพจริงนะครับแต่ภาพความร้อนไม่มีปัญหานะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว trigger นะครับหรือตัวไกนะครับไกแบ่งเป็น2ส่วนนะครับสีเขียวกับสีดำนะฮะสีดำเนี่ยนะครับใช้ควบคุมการทำงานของ laser pointer นะครับซึ่ง laser pointer ทำ2หน้าที่ด้วยกันนะครับที่ หน้าที่แรกก็คือเรื่องของการวัดระยะนะครับจากตัวกล้องถึงตัวชิ้นงาน อีกหน้าที่ที่2นะครับก็ทำหน้าที่โฟกัสนะครับหรือปรับความคมชัดของภาพให้อยู่ตรงตำแหน่งที่เลเซอร์ ชี้อยู่นะครับตัวนี้ ส่วนไกที่2สีเขียว ทำหน้าที่นะทำหน้าที่ในเรื่องของการหยุดภาพนะครับหยุดภาพ เมื่อเราหยุดภาพแล้วนะครับเราต้องการเซฟเราก็จะทำการ กดปุ่มทางด้านหน้านะครับก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมานะว่าต้องการเซฟหรือไม่นะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะเหนียวไก1ครั้ง นะครับก็จะขึ้นมาด้านหน้าว่าต้องการเซฟหรือต้องการแก้ไขหรือต้องการ ยกเลิกหรือ cancel นะครับส่วนสุดท้ายนะครับเป็นตัว IR Photo Note หมายความว่าเราสามารถที่จะบันทึกภาพจริงไปในภาพ IR นั้นเพิ่มได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามฟังจากฟังก์ชันนี้นะครับต่อไปด้านล่างนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถที่จะนะครับวัดในเรื่องของระดับของพลังงานได้นะฮะ ตัวนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็จะขึ้นลักษณะนี้ นะฮะ ส่วนทางด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยตัวคีย์บอร์ดด้านนี้ทั้งหมดซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ยจะทำหน้าที่สัมพันธ์กับ ตัว display นะครับ ตัว display ตัวนี้นะครับเป็น หน้าจอแบบ เรียกว่าเป็นแบบสัมผัสนะครับถ้าเราแตะไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวแล้วก็ ถัดไปนะครับถัดไปก็จะ เป็นในเรื่องของตัวฝานะฮะฝาปิดเปิด นะครับฝารุ่นนี้ ข้อดีก็คือว่าเวลาเราเปิดแล้วเนี่ย มันไม่หายไปไหนแน่มันอยู่ด้านบนนะครับเวลาปิดแล้วก็ปิดลงไปนะฮะ แล้วก็ ตัวสล็อตหรือว่าช่อง ต่างๆนะครับเริ่มจากด้านนี้ นะครับก็จะมีช่องเสียบไฟนะฮะด้านล่าง แล้วก็ USB ตัวนี้สำหรับเสียบในเรื่องของตัว thumb drive นะครับแล้วก็ USB ด้านบนก็จะเป็น USB สำหรับติดต่อกับคอมพิวเตอร์สำหรับเรื่องของดาวน์โหลดภาพออกไปนะครับ สำหรับในตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมี Memory ภายในนะครับมี Memory ภายในอยู่4 กิกนะครับ4 กิกซึ่ง4 กิกเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพเนี่ยได้เป็นพันภาพแล้วนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นลำโพงแล้วก็ไมโครโฟน นะครับเราสามารถที่จะ เซฟในเรื่องของข้อมูล เสียงนะครับข้อมูลเสียงถ้าเราไม่สะดวกจดเราสามารถที่จะ พูดนะครับเพื่อบันทึก โน้ตนะฮะลงไปในภาพได้นะฮะด้านบนตรงนี้นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็จะมีช่องสำหรับ ตัว HDMI นะครับสำหรับไว้ต่อกับจอมอนิเตอร์หรือจอโทรทัศน์ นะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็เป็นช่องสำหรับใส่ memory นะครับเป็นพวกตระกูล micro SD นะฮะใส่ตรงนี้ ครับ โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับทั้งหมดของตัว ภาพรวมของตัวกล้องนะครับ สำหรับตัวจุดที่เราใช้ เรียกว่า รัด ตำแหน่งมือนะครับด้านนี้เราสามารถที่จะย้ายจากข้างนี้มาอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีจุดไว้ให้ ต่อไว้นะครับ โอเคครับสำหรับ ตัว ภาพรวมของชิ้นส่วนต่างๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวกล้อง